หลังจากที่ต้มมา สักสามชั่วโมงแล้วนี่เราได้แบบนี้ ไม่มีทุเรียนเชื่อมของเรา อันนี้คือพักให้เย็นแล้วมาใส่ ซุปเปอร์ล็อกแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ดูสิ เฮ้ย ตอนนี้เราไม่ได้แช่น้ำปูนใสนะ มันก็จะเละหน่อย โอ้ย ฟ้าหลุดมาเลย มาของเธอครึ่งนั้น เดี๋ยวลองชิมสิ อืมเนื้อใสๆ อืม รสชาติเหมือนมันเชื่อมอ่ะ อืม มันก็หนึบๆดี มันก็อร่อยอีกแบบนะ นะ